苹果睡着了 แอปเปิ้ลนอนหลับไปแล้ว 天渐渐黑了，小老鼠该睡觉了。他脱掉衣服，钻进被窝，准备睡觉了。ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ถึงเวลาที่หนูตัวน้อยจะเข้านอน เขาถอดเสื้อผ้าขึ้นเตียง และพร้อมที่จะนอน 忽然，小老鼠闻到了一股甜甜的香味。ทันใดนั้น หนูตัวน้อยก็ได้กลิ่นอันหอมหวาน 呢，是什么这么香？真好闻呀！我知道了，是苹果的味道。妈妈，我要吃苹果。ฮะ อะไรจะหอมขนาดนั้น หอมมากเลย ฉันเห็นว่ากลิ่นเหมือนแอปเปิ้ล แม่ครับ หนูอยากกินแอปเปิ้ล 快睡吧，苹果已经睡着了，是吗？我要去看看。ไปนอนเถอะ แอปเปิ้ลนอนหลับไปแล้ว จริงเหรอครับ ฉันจะไปดู。
小老鼠走出卧室，来到桌子边。他看见苹果一个一个安静地摆在盘子里，一动不动。หนูตัวน้อยเดินออกจากห้องนอนและมาที่โต๊ะอาหาร เขาเห็นแอปเปิ้ลวางอยู่บนจานอย่างนิ่งเงียบ ไม่ยอมขยับเขยื้อน 苹果真的睡着了，妈妈，苹果都睡着了，我也要去睡觉了。แอปเปิ้ลดูง่วงมาก แม่ครับ แอปเปิ้ลหลับหมดแล้ว ผมก็อยากไปนอนเหมือนกัน 哦，乖宝宝，快去睡吧。小老鼠又钻进了被窝，闭上了眼睛。很快，它就睡着了。โอ้ ลูกรัก ไปนอนเถอะ หนูตัวน้อยเข้านอนอีกครั้ง หลับตาลง และไม่นานก็ผล็อยหลับไป ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ